น้องปลาอ้วน หิวใช่ไหมวันนี้หิวใช่ไหม หนูหิวใช่ไหมลูก กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวท้องแตก หนูต้องอดทนนะคะ จนกว่าจะถึงห้าโมงเย็นหนูถึงจะได้กินอีกครั้งหนึ่ง หนูก็แทะก้อนหินไปก่อนนะคะลูก ไหน มาดูหน้าชัดๆสิ ตัวไหนเป็นหัวโจก สองตัวดำนี่ใช่ไหม เป็นหัวโจกเพื่อนใช่ไหม ตัวไหนเป็นนักเลง หนูใช่ไหมเป็นนักเลง นี่ตัวนี้เป็นนักเลงนะคะ นักเลงสุด อืม ไล่กัดเพื่อนดี ไล่กัดเก่ง ส่วนตัวนี้เป็นนางเอก นี่ไม่ทำลายใคร น้องนางเอกของเรา